ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมอีกแล้ว Easz guy สำหรับวิธีการสอนโหลดสอนใช้งานสำหรับแอป Threads จากตัวของ Meta นะครับซึ่งเป็นแอปที่เปิดตัวใหม่จาก Mark Zuckerberg เลยนะฮะโอเคนะครับเนาะวันนี้ก็จะมาสอนก็โหลดวิธีใช้ภายใน 3 นาทีนะครับแล้วก็ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนะสำหรับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย ก่อนที่เราเนี่ยจะไปเล่นแอป Threads กันนะครับก็เราก็ต้องโหลดก่อนนะครับซึ่งแอป Threads เนี่ยก็ได้ลง Play Store กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถเข้ามาโหลดได้เลยนะครับเพียงคำว่าพิมพ์แอป Threads นะครับแอป Threads เนี่ยจะเป็นเครือเดียวกันกับตัวของ Meta นะครับก็จะอยู่ในโซนของ IG นะครับโหลดเสร็จแล้วนะครับเราก็เข้ามาสู่ตัวของหน้าแอปเลยทีเดียว เมื่อเราคลิกเข้าไปหนึ่งทีนะครับเนาะแล้วก็มันจะให้เราล็อกอินซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันมีปัญหาหรือเปล่าในช่วงนี้เนาะก็คือถ้าเราไม่ได้เปิด IG ค้างไว้นะครับเมื่อเราเข้าแอป Threads อย่างเดียว มันจะให้เราล็อกอินแล้วก็เมื่อเราล็อกอินซึ่งเป็นรหัสที่ถูกนะ แต่ว่าไม่สามารถใส่ได้นะครับ วิธีแก้ก็คือเราสามารถเปิด IG ขึ้นมา เปิดค้างไว้เลยนะครับแล้วเปิดแอป Threads มาเหมือนมันจะเชื่อมโยงกัน แล้วอยู่ดีมันก็จะขึ้นมาให้เราล็อกอินเป็น IG ของเราผมก็งงเหมือนกันในนี้เนาะแต่ว่ามันก็เข้าได้เหมือนกันนะท่านผู้ชมเมื่อเราได้รหัส IG เข้าแล้วนะครับเราก็คลิกที่ IG เลยหนึ่งครั้งนะครับมันก็จะเด้งไปสู่หน้าการโปรไฟล์เราก็สามารถสร้างโปรไฟล์ได้ตามที่เราต้องการเลยเราจะสร้างโดยตั้งค่าเอง หรือว่าเราจะดึงมาจาก IG เลยก็ได้เหมือนกันนะครับเนาะดึงได้เลยเนาะเมื่อเราดึงเสร็จนะครับ เราก็สามารถคลิกถัดไปเพื่อจะไปสู่การตั้งค่าความเป็นส่วนตัวแล้วก็สาธารณะของโปรไฟล์ของเราเราสามารถเลือกได้ 2 ตัวนะครับเนาะใครที่อยากได้เป็นแบบส่วนตัวก็ตั้งได้ใครที่อยากได้เป็นสาธารณะก็ตั้งได้ แต่ว่าตั้งตัวนี้เสร็จแล้วก็เราสามารถไปตั้งทีหลังได้นะครับสำหรับใครที่อยากเปลี่ยนเมื่อเราตั้งเสร็จนะครับมันก็จะเด้งไปที่หน้าการเพิ่มเพื่อนหรือว่าผู้ติดตามนั่นแหละไป follow เพื่อนหรือว่าจะดึงเพื่อนใน IG เข้ามาก็ได้นะครับเนาะแล้วก็ตัวต่อไปนะครับวิธีใช้งานต่างๆเนาะก็สามารถอ่านได้นะครับเนาะอันนี้ก็ง่ายๆเลยก็กดถัดไปก็เป็นอันเสร็จนะครับเราก็จะเห็นหน้าตาตัวของ Threads ค่อนข้างที่จะเหมือน Twitter เลยทีเดียวนะครับเนาะก็แบบว่าก็จะมีโพสต์ของตัวของทางดารานะครับในการโพสต์เยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็เราสามารถไป enjoy มีส่วนร่วมกับผู้คนได้เพราะช่วงนี้ตัวของแอป Threads เองนะครับก็เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวานคนก็ยังเล่นไม่เยอะก็อาจจะยังไม่มีคนเกิดมากนะครับใครที่อยากเล่นก็ไปเล่นก่อนได้นะครับเนาะแล้วก็เรามาอธิบายตัวข้างล่างกันนะครับให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจกันบ้างนะครับตัวแรกนะครับก็คือตัว home ก็คือหน้าฟีดนั่นเองนะครับเราสามารถเลื่อนขึ้นปัดขึ้นได้สำหรับหน้าฟีดตัวต่อมาเป็นแว่นขยายนะครับเอาไว้ค้นหาเพื่อนเนาะตัวต่อมาจะเป็นตัวสี่เหลี่ยมแล้วก็เป็นตัวเหมือนดินสอนะครับก็จะเป็นตัว Threads นั่นเองหรือว่าตัวโพสต์นะครับ เราสามารถโพสต์ได้ทั้งภาพแล้วก็ทั้งวิดีโอนะครับเนาะเราสามารถเลือกโพสต์ได้เลย แล้วก็โพสต์จะเป็นโพสต์แค่คำก็ได้เหมือนกัน อันนี้ก็คือหน้าตัวโพสต์เนาะตัวหัวใจก็จะเป็นถูกใจ follow นะครับเนาะแล้วก็ตัวรูปคนก็จะเป็นหน้าโปรไฟล์ของเรา เราสามารถดูได้เหมือนกันนะครับแล้วก็แอป Threads นะครับยังไม่มีตัวของแชทนะครับก็คือสามารถคอมเมนต์ตอบกลับกับผู้ใช้งานได้ แต่ว่ายังไม่มีการแชทส่วนตัวสำหรับตัวของผู้ใช้งานนั่นแหละนะครับเนาะก็มีอะไรมากสำหรับตัวแอปเนี่ยก็ประมาณนี้แหละ ใครที่อยากลองเล่นก็สามารถเข้ามาลองเล่นกันได้สำหรับตัวแอปเนาะก็สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนะโอเคนะสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม